ครับสวัสดีครับผมณัฐที่ดินราคาถูกทำเลดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมา บอกเทคนิคนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะครับเกี่ยวกับการรังวัด หลายท่านนะฮะ บางครั้งซื้อที่ดินมา หมุดนี้หายหมุดนี้อยู่หมุดนี้หายหมุดนี้อยู่แล้วก็มีความกังวลว่าเนื้อที่เราอยู่ครบหรือเนื้อที่เราจะหายไหมนะครับเบื้องต้นเลยเราต้องหาหมุดนั้นให้เจอนะเราต้องหาหมุดนั้นให้เจอ แต่เราไปหาแล้วเนี่ยมันก็ไม่อยู่มันก็ไม่มีนะฮะวิธีการประหยัดเงินเดี๋ยวผมจะบอกให้เลยนะวิธีการประหยัดเงินนะครับ ถ้าเราอยากจะรู้จริงๆเนี่ยขั้นตอนจริงๆเนี่ยคือการรังวัดใช่ไหมเราก็ต้องไปแจ้งรังวัด ให้รังวัดมาสอบเขตอันนี้เราก็เสียค่าใช้จ่ายสูง แต่เรามีอีกหนึ่งวิธีนะมีหนึ่งวิธี ที่จะหาหมุดนั้นและอยากจะรู้อาณาเขตนั้นๆเนี่ยว่ามันจะอยู่ตรงจุดไหน นะครับ คือการขอรายการรังวัด เดี๋ยวผมจะมีรูปรายการรังวัดนะครับรายการรังวัดนะครับรายการรังวัดเนี่ยเขาจะบอกขนาดพื้นที่ดินของเราเนี่ยกว้างคูณยาวเนี่ยแล้วก็จุดยึดโยงเนี่ยเป็นมิลลิเมตร และเราก็เอา สายวัดนะสายวัดทั่วไปของเราที่มีอยู่เนี่ยดึงเลยครับดึงเลยจากจุดหนึ่งมาถึงจุดหนึ่ง นะครับตามรายการรังวัดที่เขาจะมีขนาดบอกวิธีการขอรายการรังวัดคือไปที่กรมที่ดินเลย ขอดูรายการรังวัดครับแล้วก็ถ่ายรูปมาโดยที่เราไม่แทบไม่เสียเงินนะปกติแล้วเนี่ยถ้าเราสอบเขตใหม่เนี่ยเราจะเสียเงินใช่ไหมเราจะเสียเงินแบบเยอะเลย เช่น40ไร่เนี่ยก็ล่อก็เกือบ 2-3 หมื่นละแต่เอาวิธีการประหยัดของเราเนี่ย เราจ้างคนงานลองมาดึงเส้นเราเลยว่าตามรายการรังวัดเนี่ยมันอยู่ไหมหมุดตัวเนี้ยมันอยู่ไหม ถ้า ดึงแล้วนะครับ แล้วก็คุยดูถ้าอยู่คืออยู่ บางทีอาจจะเจอแค่โคนนะครับบางทีอาจจะเจอแค่โคนอาจจะเกิดการ รถไถมันดันออกนะเราก็ มีอยู่2วิธีนะถ้าเราเอาชัวร์เลยก็แจ้งกรมที่ดินอันนี้เราก็เสียเงินแต่ถ้าเราไม่เสียเงินเราเอาหลักนะหลักปูนธรรมดาทั่วไปเนี่ย มาแนบนะกับหลักเดิมไว้นะครับนี่คือวิธีง่ายๆนะวิธีง่ายๆขอรายการรังวัดนะเดี๋ยวผมจะมีรูปรายการรังวัดให้ดูซึ่งก็สามารถขอได้จากที่กรมที่ดินทุกที่นะฮะ ทุกเขต ของ ทุกท่านนะฮะที่เคยซื้อที่ดินแต่ในกรณีที่หายมากกว่า 2-3 หมุดนะ หายเยอะๆเนี่ยนะผมแนะนำให้ไปสอบรังวัดคือชัวร์ที่สุด อันนี้กรณีที่อาจจะซื้อที่ดิน1ไร่พื้นที่สี่เหลี่ยมธรรมดานะฮะสามารถดึงเส้นง่ายๆนะอาณาเขตไม่ไกลหรือพื้นที่เล็กๆเนี่ย ที่หลักหมุดเนี่ยมันอาจจะแบบโดนดินโดนอะไรกบ เราก็ไปขอรายการรังวัด มาดูขนาดดูนะครับมาดู ยึดโยงอีกหน่อยนึง แค่นี้นะ นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับให้กับผมเป็นกำลังใจผมณัฐที่ดินราคาถูกทำเลดีขอให้ทุกท่านซื้อที่ดินอย่างมีความสุขและร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับสวัสดีครับผม